จะพาไปดูสินค้าอะไรที่ห้ามลงขายใน TikTok Seller นะครับ สินค้าที่ถูกจำกัด สินค้าแม่และเด็กนะครับ พวกวิตามินขวดนมต่างๆนะครับ ต้องยื่นเอกสารความปลอดภัยนะครับ ถึงจะอนุมัติให้ลงได้ด้านสุขภาพและความงามก็เหมือนกันนะครับ ต้องยื่นเอกสารให้เขาอนุมัตินะ อุปกรณ์รถยนต์ชิ้นส่วนจักรยานยนต์นะครับ ข้อ 4 เนี่ยจะมีสินค้าเฉพาะผู้ขายที่ได้รับเชิญนะครับ อย่างเช่น พวกเครื่องประดับอัญมณีนะครับ สินค้าประเภทนี้เนี่ยต้องได้รับคำเชิญจากทาง TikTok เท่านั้นนะถึงจะลงขายได้ สินค้าแบรนด์เนมนะครับก็ต้องได้รับจากเจ้าของลิขสิทธิ์เนาะถึงจะลงขายได้เหมือนกันไปนะครับ สินค้าที่ไม่รองรับเลยก็จำพวกสินค้าเครื่องมือแพทย์นะครับ สินค้าเสมือนจริง แล้วก็สินค้าทางด้านบริการนะครับ พวกทัวร์งานก่อสร้างสุดท้ายก็สินค้าทางด้านการเมืองอันนี้ก็ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สินค้าเบ็ดเตล็ดที่ไม่รองรับเลยก็พวกแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ สินค้าการกำจัดศัตรูพืชนะครับ ใครที่แอบขายหรือใช้วิธีการหลบ AI เนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะ เสี่ยงโดนลบสินค้าออกจากร้านนะครับ แล้วก็บางทีอาจจะโดนลบร้านค้าไปเลยก็ได้ ถ้าใครอยากเข้ามาอ่านกฎเองนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ TikTok Seller นะครับ แล้วก็ความพร้อมของบัญชีด้านล่างนี้ แล้วก็ความพร้อมของบัญชี TikTok นะครับ จากนั้นมาตรงนี้ครับ แนวทางเกี่ยวกับสินค้าที่ถูกจำกัดและไม่รองรับ ลองเข้ามาอ่านกฎดูก่อนนะครับ เวลาเราลงสินค้าเนี่ยจะได้ลงถูกต้องตามนโยบายของเขา เวลาโดนแบนมาเนี่ยจะได้ไม่รู้สึกเสียใจทีหลังนะครับ